I want a base of fire in that building! Heavy cav is on the field. Heavy armor is ready to rumble. Driver, move out.
อยากวัดกูใช่ไหม ฮะ มึงอยากวัดแหละใช่ไหมล่ะ
Moving out.
ก็ว่ามาเลยกูยังมีรถถังที่พร้อมจะวัดอยู่
Shoot that target, gunner.
ยังจัดการต้อนรับเป็นอย่างดีให้ได้ <laughs> โอ้ยการต้อนรับของเพื่อนผมก็ดีเหมือนกัน
Identify. Next target.
เอ้ยเอ้ยการบุกที่ล้มเหลว เราเคยทำอะไรถูกต้องบ้างไหม เคยทำอะไร สำเร็จบ้างหรือเปล่า
Armored is rolling out.
ไม่ต้องกลางละควันนะ
That position.
ตายไปซะ
On my mark. Fire!
เออ
Make way.
อ้าวเหี้ยแล้ว
Little bird ready. Deploying
มันกำลังเอาทุกอย่างของมันออกมา
Personal carrier here. Little bird standing by.
เฮ้ยมันเอา
Heavy armor
พลล่มมา มันเอาพลล่มมา แต่พลล่มก็ไม่เปลี่ยนเกมหรอก พลล่มของนายมันเปลี่ยนเกมไม่ได้
Solid copy. Moving out. Roger. Moving to next waypoint.
พลล่มของพวกนายอ่ะ มันไม่ได้เรื่องหรอกนะ <laughs>
Troop transport standing by. Passes out. Good copy.
ฆ่าพวกมันให้หมด จัดการต้อนรับให้เป็นอย่างดี